สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาลองทำซีรีส์ออมหุ้นอีกเช่นเคยนะออมหุ้นปันผลนะแล้วก็เติบโตด้วยนะ ก็วันนี้ผมจะมาพูดตัว HomePro นะครับ ออมวันละ100นะครับออมวันละ100ในหุ้น HomePro 5 ปีนะจะเป็นยังไงเนาะ รอบที่แล้วผมพูด CPO ไปนะครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็ HomePro เนี่ยก็จะเป็น บริษัทที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นห้างขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับ แล้วก็ฐานลูกค้าเขาก็คือคนที่มีบ้านอย่างพวกเราเนี่ยแหละนะทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับก็คือพวกเรานะครับ แล้วก็ เขามีสาขาอยู่ ร้อยกว่าสาขานะครับ แล้วก็มีสาขาที่ต่างประเทศด้วยนะครับ ที่มาเลเซียนะ ก็ถ้าใครสนใจว่า เกี่ยวกับว่าบริษัทที่สามารถขยายไปต่างประเทศได้นะครับ ที่เป็นคนไทยที่เป็นบริษัทไทยเนี่ย โฮมโปรถือเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเขาก็จะมีแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาเขาเรียก Mega Home นะ Mega Home ก็จะขายวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็จะเน้น กลุ่มผู้รับเหมานะครับ ใครสนใจรายละเอียดหุ้น HomePro อะไรยังไงนะครับ ก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังได้ ผมรู้สึกเคยมีรีวิวไว้นะ หรือว่าอยากให้รีวิวอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาผมขอประชาสัมพันธ์หนังสือนิดนึงนะครับ หนังสือมองหาหุ้นเติบโตตัวต่อไป แล้วก็เปลี่ยนชีวิตการลงทุนด้วยแนว VI Hybrid นะ ซึ่งหนังสือ 2 เล่มเนี่ยผมเป็นผู้เขียนเองนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือขายดีนะครับ โดยเฉพาะเล่มเปลี่ยนชีวิต ด้วยการลงทุนแนว VI Hybrid นะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้ใน TikTok Shop ของนายแว่นเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Shop นะครับ แล้วก็เลือกเข้าตะกร้าได้เลยนะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ แล้วก็อนาคตก็เราอาจจะมีกิจกรรมอะไรร่วมกันเดี๋ยวผมก็จะทยอยแจ้งนะครับ ติดตามกันไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีให้สมัครเลี้ยงกาแฟที่ YouTube ด้วยก็จะมีคลิปพิเศษที่อาจจะอธิบายละเอียดเจาะลึกขึ้นนะครับ แต่เน้นพื้นฐานเป็นหลักนะครับ ทีนี้มาดูเลยนะครับ HomePro นะ ก็ราคาหุ้นนะครับ ใน เส้นแรกเนี่ยเป็นราคาหุ้นนะ เราซื้อ 5 ปีนะครับ เงื่อนไขคือซื้อวันละ100ซื้อวันละ100แปลว่าเดือนหนึ่งก็คือ 3,000 นะครับ 3,000 ปีหนึ่งคือ 36,000 นะ 36,000 ออมไปเรื่อยๆนะครับ ออมไปเรื่อยๆ 5 ปีออมในหุ้นนะ สมมุติว่าเรามีเงินเหลือแค่วันละ100เท่านั้นแหละ นะ เพื่อที่จะเจียดมาลงทุนก็คือเดือนละ 3,000 เท่านั้นนะ ทีนี้พอออมมาเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เราก็จะดูว่าดูที่ขนาดพอร์ตก่อนเนาะ แล้วเราได้เงินปันผลเราซื้อทบนะ เราไม่ได้ไปใช้นะ คือเอาเงินปันผลซื้อทบกลับเข้าไป นะครับ ดูปีที่ 1 ก่อนปีที่ 1 แน่นอนว่าเราต้องเริ่มต้นด้วยเงิน 36,000 ถูกต้องไหมฮะเพราะว่าวันละ100นะครับซื้อได้ปันผลเนี่ยปีนี้เขาปันผลอยู่ 2.77% ราคาหุ้นอยู่ที่ 13.7 นะ เราก็จะได้เงินปันผลประมาณ997 บาท เราก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อทบในปีที่2นะครับปีที่2เนี่ยก็เราก็ซื้อทบแล้วก็เราก็ซื้อจากสะสม DCA ไปอีกวันละ100เช่นเคยนะครับตามทันเนาะวันละ100เช่นเคยนะ เราก็จะมีขนาดพอร์ตโตขึ้นมาเป็น 74,000 กว่าบาทนะครับแล้วปีเนี้ยHMPRO ราคาหุ้นอยู่ที่14บาท50 ตังค์นะครับก็ปันผลมาอีก 2% นะครับก็ได้เงินปันผล 1,500 ทั้งปีนะเราเอา 1,500 เนี่ยไปซื้อทบอีกตามทันเนาะตามทันเนาะนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ปีที่3นะปีที่3เช่นเคยเราออมเงินวันละ100เหมือนเดิมเลย นะครับออมวันละ100นะแล้วก็เอาเงินปันผลไปซื้อทบเหมือนกันเลยนะครับแต่ปีนี้เราจะได้พอร์ตที่ทะลุแสนละ ปี3เราจะมีเห็นเงินแสนในพอร์ตหุ้นเราละนะครับก็คือ 115,000 บาท 5,000 กว่าบาทนะ ก็เราทำเหมือนเดิมเลยเข้าปีที่4ซื้อทบเหมือนเดิมนะครับซื้อทบไปเหมือนเดิม ไอตัวปันผลเปอร์เซ็นต์ปันผลราคาหุ้นอะไรพวกนี้ผมเอามาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะเป็นหุ้นราคาหุ้น HMPRO นะครับ สามารถไปเช็คข้อมูลได้ที่ www.set.or.th นะครับ ปีนี้ปันผลเยอะนะเพราะว่าราคาหุ้นมันลงไงนะครับ11บาท7เวลาราคาหุ้นลงแล้วเราออมเนี่ยเราจะต้องดีใจ นะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสนะถ้าเรามองยาวนะเราไม่ได้มองสั้นๆใช่ไหม แล้วเราไม่ได้ลงทุนกับหุ้นเก็งกำไรนะครับฟังดีๆนะเราไม่ได้ลงทุนกับหุ้นเก็งกำไรเราลงทุนกับหุ้นเติบโตจะโตช้าโตเร็วแล้วแต่นะแต่ขอให้มั่นคงนะครับมั่นคงและเติบโตนะ ก็เราก็จะได้เงินปันผลที่ 3.25% ปีนี้เราได้ปันผลเยอะหน่อยเนาะก็คือปันผล 4,000 กว่าบาทนะครับ ก็ตอนนี้พอร์ตเราประมาณ 120,000 กว่าบาทแล้วนะ เห็นไหมพลังของการออมเงินแค่100เดียวต่อวันเนี่ยมันทำให้เราเห็นเงินแสนได้นะครับสมมุติว่าใครมีหนี้บัตรเครดิตสัก 5-6 หมื่นตอนนี้พอร์ตเราใหญ่กว่าหนี้บัตรเครดิตแล้วเห็นไหมมันทำได้นะมันทำได้เราออมแค่วันละ100นะครับอาจจะอดกาแฟเลยแล้วแต่เราเลยนะ อ่ะทีนี้พอเข้าปีที่5นะครับตอนนี้พอร์ตเราเป็น 140,000 ละ เป็นไงเห็นน้ำเห็นเนื้อนะเกือบ 150,000 แล้วนะ นะครับก็ ซื้อทบมาเรื่อยๆนะแต่ปันผลเนี่ยเราได้ทั้งหมด 7,433 บาททั้งปีนะอาจจะดูน้อยนะครับแต่ว่าลองจินตนาการว่าเราออมต่อไปอีก5 ปีข้างหน้า5 ปีข้างหน้าอันเนี้ยจากปีที่1มาปีที่5เนี่ยจาก900ขึ้นมา 7,000 อ่ะ ต่อปีนะ อีก5ปีข้างหน้าลองคิดดูมันจะเป็นกราฟลักษณะนี้นะครับ คือมันจะขึ้น ปันผลจะขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะอะไรเพราะเราซื้อทบเข้าไปด้วย นะครับ แล้วก็ปริมาณหุ้นจำนวนหุ้นเราเยอะนะเยอะขึ้นนะจำนวนหุ้นในปีที่ 5 ตอนนี้เราจะมีอยู่ 14,000 กว่าหุ้นนะครับ แล้วเราคิดดูว่าแค่วันละ100สมมุติว่าเรามีหนี้บัตรเครดิตอยู่สัก 2-3 หมื่นเนี่ย มันท่วมหนี้บัตรเครดิตเราแล้วนะ ใช่ไหมนะครับ อย่าไปดูถูกพลังแห่งการออมเงินออมในหุ้นนะครับ เวลาเราออมในหุ้นเนี่ยเราต้องเลือกหุ้นที่มั่นคงแข็งแรง เติบโตจะช้าจะเร็วแล้วแต่นะ แต่โตเร็วเนี่ยผมก็เสียวนะ บางทีแบบ มันเก็งกำไรกันเยอะนะ แต่ถ้าหุ้นที่แบบไม่ค่อยมีคนเก็งกำไรอ่ะ ที่มันค่อนข้างที่จะ settle แล้วก็ไปเรื่อยๆยั่งยืนแล้วเนี่ย ผมว่าเหมาะกับการ ค่อยๆออมนะครับ แล้วเราอย่าไปซื้อทุ่ม อย่าไปซื้อ all in อย่าไปอะไรพวกนั้น เป็นการพนัน เป็นการเดิมพันที่ เสี่ยงนะ เราใช้วิธีค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ผมก็หวังว่าทุกคนจะ มีกราฟที่ขึ้นไปแบบนี้ นะ ขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีนะครับ ทุกปีมีแต่ขึ้น เหมือนเงินเดือนที่ขึ้นทุกปีนะครับ บางที่เงินเดือนบางปีไม่ขึ้นด้วยซ้ำนะ แต่กราฟของเราเนี่ยขึ้นทุกปีเห็นไหมนะครับ ก็หวังว่าคงได้แรงบันดาลใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ ไม่ว่าท่านจะเป็นอย่างไรจะมีหนี้สินหรือไม่มีหนี้สินนะ ผมก็ฝากหนังสือนะครับ แล้วก็ฝากเลี้ยงติดตามเลี้ยงกาแฟได้ ถ้าแก้วเล็ก 50 บาทเท่านั้นต่อเดือนนะ ถ้าแก้วใหญ่ 150 บาทต่อเดือนนะครับ ไม่ต่อวันนะ ท่านก็จะได้ความรู้ที่เจาะลึกขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจที่ดีขึ้นนะครับ ในระยะยาวนะเรา นี่คือ HMPRO นะครับ เก็บเงินวันละ100นะ ผมก็ทำเป็นซีรีส์มาให้ดูนะ มี100กว่าสาขา มีการขยายไปสั่งต่างประเทศ แล้วก็เริ่มมีแตกลายไปทำเมกะโฮมนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะ ถ้าชื่นชอบคอมเมนต์มันมาเยอะๆนะ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จออมไว้ในหุ้นนะครับ เพื่ออนาคตที่สดใสในวันหน้านะครับ สวัสดีครับ